คือผมกำลัง นึกทบทวนนะกำลังไล่เรียงความคิดที่จำได้ก่อน คือ JMG เนี่ยเป็น Academy ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็เผอิญว่าเขาช่วงนั้นน่ะเขาอยากจะได้นักเตะ เขาเรียกว่าอะไรเขากำลังขยายคือตอนแรกอยู่แอฟริกาใช่ไหมเขามีแอฟริกา บางส่วนแล้วที่เติบโตขึ้นมาซึ่งในไทยอ่ะก็มีแอฟริกาจาก JMG เข้ามาค้าแข่งเยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็นแบบซูมาโฮโรยาย่าอะไรเงี้ย ที่มาจาก JMG อ่ะแล้วเขาก็มาเปิด เครือข่ายในเมืองไทยคือไม่ใช่แค่ในเมืองไทยหรอกในอาเซียนด้วย JMG ในอาเซียนเนี่ยที่อื่นก็มีไอ้นี่ รู้สึกจะเป็น ที่เวียดนามมั้งถ้าเราเห็นนะที่เราแบบเห็นนะก็มี JMG ที่เวียดนาม นะครับ ทีเนี้ย JMG เนี่ยเขาก็รู้จักกับโรเบิร์ตโปคูเลอร์ ซึ่งโรเบิร์ตโปคูเลอร์เนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยแกเป็น ผู้จัดการทีมเมืองทองนะครับ พอแกรู้จักกันมี connection กันเนี่ยเขาก็เอา โรเบิร์ตโปคูเลอร์เนี่ย มาเป็นตัวประสานการทำงานมันก็เลยทำให้ JMG เนี่ย ไป co กับเมืองทองไปโดยปริยายนะครับไป co กับเมืองทองไปโดยปริยายก็คือก็เอาเด็กจากเมืองทองเนี่ยไปฝึก มีหลายคนนะครับ ที่ผ่านการฝึกจาก JMG ถ้าแบบเด่นๆเลยอ่ะก็เนี่ยโจกสิเดชนะครับ เคนพิชาเทคสุริยาเต้พิธิวัฒน์ มีใครอีกวะไอ้มิกกี้นี่ก็ JMG เก่ามั้งแล้วก็ วิรุธกาเหยมนี่ก็ JMG เนี่ยเวลาวิธีการฝึกเนี่ยเขาจะฝึกให้นักฟุตบอลเนี่ยเล่นกับ basic ก่อนเขาจะเน้นที่ basic ของ นักฟุตบอลก่อนเขาจะฝึกให้นักบอลเนี่ยได้คุ้นเคยกับลูกฟุตบอลได้คุ้นเคยกับ น้ำหนักของลูกฟุตบอลก่อนตั้งแต่เด็กนะครับเขาก็จะฝึกด้วยการถอดรองเท้าเตะ นะไม่ใช่ไปเตะแข่งนะหมายถึงว่าสัมผัสบอล first touch สัมผัสบอลใดๆเนี่ยก็จะใช้แบบเท้าที่ไม่มีสตั๊ดไม่มีรองเท้าอ่ะใช้สัมผัสนักฟุตบอลจาก JMG อ่ะเขาก็จะคุ้นเคยกับการเล่นแบบนี้เล่นกลุ่มเล็กๆเล่นอะไรเงี้ยมันทำให้ basic ของนักฟุตบอลในกลุ่ม JMG เนี่ยดีกว่ากลุ่มอื่นดีกว่ากลุ่มอื่นคือกลุ่มอื่นในไทยสมัยนั้นเนี่ยก็คือแข่งเล่นแข่งเล่นแต่ JMG อ่ะเขาจะไม่ค่อยแข่งเขาจะซ้อมฝึกซ้อมฝึกอยู่อย่างเงี้ยจนถึงวันที่พร้อมอ่ะค่อยไปแข่ง มันก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดนักฟุตบอลที่ใช้ basic ดีๆคุณเห็นคุณไปสังเกตเลยเต้พิธิวัฒน์เคนพิชา ไอ้พวกเนี้ยพวกที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยพวกเนี้ย ชื่อพวกเนี้ยวีรวุฒิกาเหยียมเป็นคนมันเป็นคนที่จับบอลดีมาก ไปสังเกตเลยไอ้พวกเนี้ย เป็นคนที่จับบอลแบบบอลอยู่กับตีนอ่ะบอลอยู่แบบ มายังไงมาเฮี้ยไงบอลก็อยู่กับตีนได้อ่ะแม่งเก่งจริง แล้วก็ ยังไม่มี คือตอนนี้ JMG ไม่มีในเมืองไทยแล้วนะไม่มีในเมืองไทยแล้วรุ่นสุดท้ายก็น่าจะเป็นนี่แหละรุ่นพวกเคนพิชานี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดถ้าทำผิดผมขออภัยด้วยผมไม่แน่ใจว่ายังมีเด็กหลงเหลือจาก JMG จากชุดที่เขา move ออกไปหรือเปล่าเพราะว่าแต่ว่าใน JMG ระดับโลกอ่ะยังมีอยู่นะยังมีอยู่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเคนพิชาคือรุ่นสุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่าไม่หรือว่ามีอีกหรือเปล่าผมขออภัยถ้าผมจำผิดนะครับตรงนี้นะถ้ามีก็บอกด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะวิธีการเขาจะเป็นแบบนี้แล้วกันคือเด็กจะแข่งน้อยจะฝึกเบสิกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ